เป็นไงบ้างครับมองกลางนะครับอ่ะงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้บริหาร
ก็สนุกดีครับ
ขยับมาใกล้ๆไมค์หน่อยครับ เป็นไงบ้างครับงานสำหรับงานวันนี้จุดประสงค์ในการจัดงาน
ก็ ก็งานวันนี้ก็เหนื่อยดีครับเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยดีครับ เหนื่อยแล้วก็สนุกดีครับก็ความจริงก็จัดงานก็ครบรอบ ห้าสิบ ปีก็ต้องการที่จะเอ่อ มอบความสุขให้กับทางลูกค้าให้กับทางทุกๆคนนะครับก็เราเป็นคราวที่แล้วเราจัดเป็น Happiness Journey คราวนี้ก็เป็น Journey to the Universe แต่ก็เต็มไปด้วยความ Happiness ครับ
อย่างภายในงานมีอะไรบ้างครับ
ก็เรามีทั้ง คอนเสิร์ตเรามีทั้งกิจกรรมต่างๆมีทั้งขายของมีทั้งคือมาถึงในงานเนี่ยความจริงไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้นะครับไปเล่นกิจกรรมทุกบูธมีของกลับบ้านเต็มไม้เต็มมือแล้วก็ยังสามารถลุ้นชิงรางวัล ตัวรางวัลใหญ่มากมายครับ
อย่าง
ไม่ต้องซื้ออะไรเลยครับก็มาเดินมาได้
อย่างในบริษัทเราในเครือเรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่ สามารถบอกได้ครับ
ครับก็เรากลุ่มสินค้าเรามีเยอะครับมีกลุ่มกาแฟมีเนสกาแฟโกมีชิโบมี ขนมช็อกโกมูโชมี เยอะมากเยอะมากครับ
อ่า อ่ะสามคนมาร่วมแสดงความยินดีเป็นยังไงบ้างครบรอบห้าสิบปี
ครับผม
ยินดีเลยพี่
เอ้ย
เอาคนไหนก่อนเอาคนนั้นกำลังจะมีความรักนี่มีความรักแล้วนี่แต่งงาน
เอ้ย นี่
ให้ให้คนมีความรักนี่ก่อนเลย
มีการแซวด้วย
อ้าวเอาเอาก่อนมีความรักแล้วอ่ะ
ครับผมก็ ถือว่าเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงานครบรอบ ห้าสิบ ปีของทางพิริยพูลนะครับผมก็ วันนี้เปิดตัวยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับผมสำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยสามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับมีคอนเสิร์ตด้วยมีมินิมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินต่างๆด้วยครับ
งานเรามีกี่วันเลยนะพี่
มีกี่วันนะฮะ
กี่วันนะครับ
มีสามวันฮะ
อ่าอ่า
ใช่ครับผมผู้รู้เรื่องที่สุดนะครับผม
อ่ามีกี่วันบ้างพี่แทนบอก
มีสามวันตั้งแต่วันนี้วันแรกนะครับแล้วก็มีวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะสามวันก็มีสามลานกิจกรรมก็คือลานดีเด่นใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็มีตรงบีคอนแล้วก็มีเนี่ยโซนเซ็นทรัลคอร์ทซึ่ง
เซ็นทรัลคอร์
ครับ
คอนเสิร์ตณตอนนี้ก็มีพิกซี่เล่นอยู่
พิกซี่พิกซี่เล่นอยู่ครับ
ซีเล่นอยู่
แล้วก็ต่อเนื่องด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่พิกซี่เล่นต่อ
ติดเธอไม่ไหว
ติดทุกคน
จัดเต็มมากห้าสิบปี
ครับ
ครับ
อ่า
ครับ
อ่าให้คุณแนทเชิญชวนค่ะ
เชิญชวนครับผมที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะก็มากันได้เลยเนาะสามวันนี้นะครับก็อยากให้แบบหลายคนมาแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณจริงที่แบบได้ให้โอกาสผมมาด้วยได้มาเจอคนมากมายก็ดีใจมากๆก็ใครมาเลยเพราะว่ามีคอนเสิร์ตนี่มีทุกวันด้วยไหมนะครับ
ครับ
มีทุกวันครับมีทุกวัน
มีคอนเสิร์ตทุกวันด้วยนะครับก็น่าจะเป็นงานที่แบบใครมาก็มาฟรีด้วยใช่ไหมพี่
ครับ มาฟรีครับมีของติด
ครับผม
มาฟรี
ไม้ติดมือกลับไปด้วยครับ
ได้เลยก็เชิญชวนทุกคนมากันนะครับสามวันนี้ครับผม
อ่าขอบคุณครับอินเตอร์